ใครก็ได้มาช่วยพวกเราด้วย ตอนนี้เข้าป่าแล้วออกไม่ได้ อยู่ดีๆรถสตาร์ทไม่ติดค่ะ แท็กเป็นไง แท็ก แท็กแท็กลองลองดู แท็กกราบหน้ารถสามทีแล้วไปสตาร์ทพี่ว่าใช้ได้
โอ้ย
หลายรอบแล้วค่ะทำไม่ได้สักที มา ทุกคนดูนะคะว่าเราอยู่ป่าไหน ทีมงานมาดามโอนี่อึดถึกยิ่งกว่าอะไรอีกตอนนี้ เราอุตส่าห์หาจอดรถที่แบบเวลาถ่ายรีวิวเนี่ยจะได้ไม่ต้องเห็นรถเราเนาะมันจะได้แบบว่าเออหลบๆหน่อยทีนี้แหละเนี่ยครั้งแรกที่เข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็แจ็คพอตเลยทุกคนใครก็ได้มาช่วยพวกเราหน่อยตอนนี้ติดอยู่ที่เขาพระนะจ๊ะ <laughs> น่าสงสารจังเลยค่ะที่นี่ค่ะ รีวิวเสร็จปุ๊บเตรียมจะกลับนะคะสตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้น นี่เลยทำไงดีทำไงดีใครอยู่แถวนี้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าใครจะมาช่วยพวกเราค่ะ และแล้วก็มีผู้ใจบุญมาช่วยพวกเราแล้วนะคะเร็วๆเร็ว นู่น นี่ ผู้ใจบุญผู้ใจบุญผู้ใจดีผู้สนับสนุนเราในวันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะเขาจะทำยังไงให้รถของเราเนี่ยสตาร์ทติดได้ เห็นแล้วอเนจอนาถมากเลยนุ่นเข้าไปในป่ากันใหญ่เลย ยังดีนะ พี่โนสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอุตส่าห์ เอาช่างมาด้วยโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ ผู้ใจบุญผู้ใจดีของเรา เราจะมาลุ้นกันนะคะว่ารถเราจะสตาร์ทติดไหม
ไม่ติดไม่เป็นไรช่างมาด้วย
อ้าวโอ้ยเอาช่างมาให้ด้วย
ช่างซ่อมรถไปด้วย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาสายที่ไปด้วย
อันดับแรกเราสตาร์ทก่อนตัวอ้วนๆออกไป ไป
ไม่ได้ จับโกงจะดีกว่าไหมครับ
ไม่เป็นไรลองดูดิอันนี้เอา
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวนี้ต้องจับโครงมันจะโครงครับ
ตอนนี้เชื่อมแบตแล้วนะคะ
ไม่ติดช่างอยู่ไม่ต้องกลัวผมเอาสายมา
อ๋ออันนี้ช่างใช่ไหม
ช่างซ่อมรถเลยอยู่ที่เขาพระเลย
อ๋ออยู่ที่เขาพระดู
อยู่ทางแยกเขาพระเลย
น่ารักที่สุดเป็นไงจ๊ะ ต้องเร่งเครื่องไหมคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเอาสายผมดีกว่าเอาสายเขาเนี่ยช่างเอาสายผมด้วยสายของแท้
อ๋อสายอันนี้ของเราเหรอคะแท็ก ของเราใช้ไม่ได้สายไม่ดี
ต้องเอาของช่างต้องเอาของช่าง สายคนละอย่างครับ
ใช่ อันนี้ทำเอง
ดี ไอ วาย
แท็กต้องให้พวกพี่อาวทำแบบนี้ไว้ให้เราด้วย อันนั้นมันของที่ซื้อมาสำเร็จรูปมันไม่ค่อยโอเค
มันแอมน้อยแอมมันน้อย
แอมมันน้อยนี่
อันนี้เขาทำไว้ขายครับ
โอเคอ๋อทำให้ขายด้วย
อันนี้เขาทำไว้ขายอันนี้
อ๋อเขาทำให้ขายอันนี้ทำให้ใช้
ผมทำไว้ใช้ อันนี้ใช้อันนี้แอมมันเยอะเส้นใหญ่
อืม
กำลังสตาร์ทไหว
โอเคเลยใครที่แบบว่าเดินทางบ่อยๆนะคะต้องใช้แบบนี้เลย
อ่ะสตาร์ทเลยครับสตาร์ทเลยครับกดเกียร์ว่างสตาร์ทเลย
แท็ก อ่า
มันหมดจากเครื่องนี้พวกอะไรที่
มีเปิดอะไรทิ้งไว้ไหม ไม่ได้มีเปิดอะไรทิ้งไว้ สตาร์ทไม่ติดเร่งเครื่องหน่อยได้ไหมคะพี่นู
ได้ได้
พี่นูเร่งเครื่องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเร่งเครื่องก่อนแท็กอย่าเพิ่งสตาร์ทนะคะ โอเคเร่งก่อนเร่ง ติดแล้วโอเค เย้ ติดแล้วติดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อันนี้ ช่างนี่อยู่แยก
พี่คิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรไม่คิดไม่คิด
ไม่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 โอ้จ่ายให้พี่นูไม่ต้อง
ไม่คิดไม่คิดอันนี้อันนี้เอาอู่มาเลยเจ้าของอู่มาเลย
ไม่เป็นไร โหเจ้าของอู่มาเลย
มีอะไรก็เรียกเขาได้เลยเดี๋ยวเขาไปโทรไปเลย
เรียกค่ะไม่โอ้เรียกพี่นูนี่แหละ <laughs> ขอบคุณพี่นูมากๆนะคะที่มาดูแลพวกเราพี่นูน่ารักมากเลยนี่
<laughs> อ๋อฝาครอบ
ทีมงานเจ๊ปาส่งตรงมาจากเขาพระพร้อมกับช่างนะคะ
หมดแล้ว
คิดตังค์เธอขอร้องละโอเกรงใจ
ไม่ไรไม่ไร เขาอยู่เขาอยู่ปากทางเนี่ยอยู่
เอาเหรอ
เขาอยู่
คิดตังค์โอ้
ไม่ไม่ไม่เขาไม่คิด
เขาไม่คิด
เขาไม่คิด ไม่เป็นไรครับมาก็พวกพวกเขา อ่าพวกกันเรารู้จักอู่ทุกที่
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ๊ะจะได้ไปแล้วจ้า
อ่า